สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สอนวิธีเกี่ยวกับการย้ายไฟล์ระหว่างทีมนะคะ สมมุติว่าเราอยู่ในทีม ทีมนี้นะคะ Content Canva กับทีมนี้ก็คือชื่อทีมเลยนะคะ เสร็จแล้วเราต้องการที่จะย้ายไฟล์ที่อยู่ในทีมที่ชื่อว่าทีมนะคะ ก็คือไฟล์นี้ไปไว้ในทีม Content Canva นี้ ทีนี้และเราต้องการที่จะออกจากทีมทีมนี้นะคะ ดังนั้นวิธีการนะคะเพื่อไม่ให้ไฟล์นั้นหายไปเราต้องมาทำความเข้าใจก่อน อันดับแรกก็คือต้องทำความเข้าใจว่าทีมต้นทางคือไฟล์ต้นทางอะค่ะอยู่ทีมไหน อันนี้ชื่อว่าทีมนะคะ ก็คือทีมชื่อว่าทีม แล้วก็ไฟล์ปลายทางที่เราจะเอาไฟล์ไปไว้ก็คือ Content Canva ตัวนี้นะคะ ดูนะคะตอนนี้ไฟล์ยังไม่มา ดังนั้นเราไปที่ไฟล์ต้นทางก่อนอ่าเราไปที่ไฟล์ต้นทางเราต้องการที่จะย้ายไฟล์นี้นะคะมาไว้อีกทีมหนึ่งวิธีการก็คือให้เอาเมาส์มาที่จุดสามจุด แล้วคลิกนะคะจะมีเมนูแชร์ แต่ถ้าของใครไม่ได้เป็นหน้าแบบอย่างนี้นะคะ ให้มาคลิกที่ View as List นะคะ ก็จะเป็นลักษณะมุมมองของเป็น list ไฟล์ก็ให้มาเลือกตรง สาม จุดเหมือนกัน ก็จะมี pop up เมนูขึ้นมานะคะว่าแชร์ ให้เลือกที่แชร์ เสร็จแล้วนะคะ ให้มาคลิกเลือกที่ collaboration link ให้เป็น anyone with the link ก็คือให้คนเนี่ยเข้าถึงได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะ edit ได้ด้วยนะคะ ในกรณีที่เราย้ายไฟล์ แต่ถ้าเราต้องการแชร์เพื่อให้เขาดูเฉยๆ เราก็คลิกที่ตัว Can View ตัวนี้นะคะ หรือว่าสามารถคอมเมนต์ได้ แต่ณตรงนี้เราต้องการที่จะย้าย เราเลือกที่ Can Edit เสร็จแล้วทำการ Copy Link ค่ะ เมื่อ Copy เสร็จแล้วก็ปิดหน้า Pop up ตัวนี้นะคะ แล้วให้ไปที่ทีมปลายทาง ที่เราจะนำไฟล์ไปไว้ก็ไปที่ Content Canva ทีมปลายทางนะคะ เสร็จแล้วให้เรามาที่ตรงนี้เลย ใส่ ยู อาร์ แอล ให้เราทำการ ลบ แล้วก็ paste วาง แล้วก็กด enter เมื่อเรากด enter แล้วเนี่ย ไฟล์ตัวนี้นะคะ ก็จะทำการเปิดขึ้นมา ดังนั้นเราไปที่ Home เพื่อตรวจสอบ เราไปที่ Home ปุ๊บ เราอยู่ในทีมที่เราจะจะนำไฟล์ไปไว้เนี่ยคือปลายทาง เราสังเกตตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นว่ามีไฟล์เนี่ยปรากฏขึ้นมาแล้ว สมมุติเลือกเป็นแบบ grid ไฟล์ตัวนี้ปรากฏขึ้นมาแล้ว แต่สิ่งที่จะบอกคือว่ายังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าไฟล์นี้นะคะ ไฟล์นี้ owner ก็คือผู้เป็นเจ้าของหรือผู้สร้างเนี่ย ก็คืออยู่ในทีมต้นทางอยู่ ถ้าเราลบไฟล์นี้ออกในต้นทาง จะทำให้ไฟล์ปลายทาง ลบออกไปด้วย ดังนั้นวิธีการก็คือ ให้เราคลิกที่ สาม จุดเหมือนเดิมค่ะ แล้วเลือก make a copy ให้เราทำการ copy ออกมาก่อน เราก็จะได้ไฟล์ ตรงนี้ชื่อไฟล์ว่าไฟล์นี้นะคะ untitled design แล้วก็เรา copy มาปุ๊บ ไฟล์นี้ก็จะเป็น copy of untitled design จะให้ให้สังเกต สอง ไฟล์นะคะ เราลองคลิกไปเปิด เปิดดู ก็คือไฟล์มาแล้ว ให้เราปิดนะคะ เราอาจจะ refresh สักครั้งหนึ่งก็ได้เพื่อตรวจสอบว่าตัว preview เนี้ยมันตรงกันไหมเพียงแต่ชื่อไฟล์คนละไฟล์ นี่คือทีมปลายทาง จะมีไฟล์ปรากฏอยู่ สอง ไฟล์ ดังนั้นวิธีการนะคะตรวจสอบอีกทีนึง เราจะกลับไปที่ทีมต้นทาง ก็คือไฟล์ต้นฉบับเนี่ยอยู่ในทีมเนี้ย แล้วเราทำการลบ ลบไฟล์นี้ทิ้งนะคะ ไฟล์ในนี้ในทีมนี้หายไปละ เราลองกลับไปดูที่ปลายทาง ไฟล์ที่เป็น Untitled Design ก็ถูกลบไปด้วย แต่จะเหลือไฟล์ที่เราได้ทำการ Copy ไว้ ดังนั้นก็คือจะทำให้ไฟล์ที่เราทำการ Copy มาเนี่ยนะคะ หลังจากที่ไฟล์ต้นทางแชร์มาแล้ว ไม่หายไป แต่ถ้าเราไม่ได้เลือก Make a Copy ไว้เนี่ย ไฟล์ตรงนี้ก็จะหายไป ทีนี้ถ้าไฟล์หายไป สมมุติในกรณีเราลืม เราลืม Make a Copy ไว้ เดี๋ยวให้ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ไปที่ทีมค่ะ เสร็จแล้วเราต้องการที่จะ Copy ไฟล์นี้นะคะ เราต้องการที่จะเอาไฟล์นี้ไปอยู่อีกทีมหนึ่ง เราก็กดแชร์เหมือนเดิม แล้วก็เลือก anyone แล้วก็เลือก copy link นะคะ แล้วเราก็ไปที่ทีมปลายทาง แล้วก็ทำการวาง ยู อาร์ แอล เสร็จแล้วเราไปที่ Home ค่ะ แล้วก็ดูว่าในทีมนี้นะคะ ปลายทางเนี่ย ไฟล์ตัวนี้มาแล้ว จะสังเกตเห็นง่ายๆเลยนะคะ ถ้ามีตรงนี้นะคะ เขาจะบอกว่า owner เนี่ยคือใคร ก็คือของคนนี้ที่อยู่ในทีมต้นทาง แล้วก็ที่สามารถที่จะแก้ไขได้ ตรงนี้คือทีมต้นทาง ตรงนี้คือ owner ก็คือผู้คนที่สร้างไฟล์นี้ขึ้นมา แล้วตรงนี้ก็คืออยู่ในทีมชื่อทีมนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะไม่สามารถลบได้ เห็นไหมคะ เมื่อเราคลิกมา เพราะว่าเราไม่ได้เป็น owner ดังนั้นเราไปดูทีมที่เราทำการ Copy มา เสร็จแล้วเราคลิกที่ สาม จุดแล้วทำการลบออก อ่า ทีนี้เราย้ายกลับไปดูที่ Content Canva ก็คือทีมปลายทาง เมื่อเรากลับมาที่ทีมปลายทาง ไฟล์จะหายไป ทีนี้ถ้าไฟล์หายไปอ่ะ เราจะทำยังไงนะคะ ไปที่ต้นทางก็ไม่มี ทีนี้เราเรามาอยู่ที่ตัวปลายทางก่อน เราลองมาคลิกที่ plus ไม่มีนะคะ เรากลับไปที่ทีมต้นทาง เรามาคลิกที่ Trash ไฟล์ที่เราทำการลบไปเนี่ยจะมาอยู่ใน Trash เราสามารถที่จะทำการกู้คืนกลับมาก่อนได้อีกครั้งหนึ่ง เราก็คลิกที่ สาม จุดแล้วเลือก Restore แล้วก็กลับไปที่ Home ไฟล์ต้นทางก็จะกลับมาแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็สังเกตได้ว่า Owner คือใครอยู่ในทีมไหนนะคะ เราจะสังเกตไฟล์ตรงนี้ได้ เพราะว่าถ้ามีการแชร์ ดังนั้นนะคะ ก็อยากให้สังเกตดีๆ ทีนี้มีคนก็คือสงสัยรวมทั้งตัวเองด้วยว่า เอ๊ะ มันมีเราคลิกเสร็จแล้วเนี่ย มันมีเมนูตัวเนี้ยให้ copy to another team สามารถที่จะ copy เนี่ยไปยังทีมอื่นๆได้ไหม ทีนี้เราลองทดลองดู เราก็เลือกไป copy ไปยังทีมปลายทาง แล้วก็กด copy มันก็จะทำการเหมือนทำการ copy แต่วิธีนี้นะคะ อยากจะบอกไว้นิดนึงนะวันนี้นะคะ ก็ไม่สามารถทำได้ แต่ถ้าใครสามารถทำได้ก็ก็ลองทำดูนะคะ ซึ่งเคยทดลองทำแล้วเนี่ยค่ะ ไม่มา Copy มาแล้วไม่มา แต่ถ้าใครมีวิธียังไงที่สะดวกกว่านี้ก็สามารถที่จะโพสต์ในคอมเมนต์บอกได้นะคะ จะขอบคุณมากเลย เพราะว่าเท่าที่ตัวเองหามานะ ตอนนี้ก็จะมีแค่วิธีนี้ ซึ่งก็อาจจะยุ่งยากนิดหนึ่ง ซึ่งตอนแรกคิดว่าวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการคลิกตรงนี้แล้วก็เลือกที่ Copy ไปยังทีมไหน แล้วก็คิดว่าไฟล์เนี่ยจะไปได้เลย แต่สรุปแล้วก็คือมันไม่ไม่ไป วิธีการย้ายไฟล์ก็มีเท่านี้นะคะ ก็ลองใช้กันดูนะคะ ใครมีเทคนิคอะไรใหม่ๆนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ ขอบคุณค่ะ